วันนี้ก็เลยจะทำข้าวผัดให้ท่านผู้ชม ข้าว1ถ้วย ถ้าหุงแล้วจะได้2ถ้วย น้ำหนักจะ double จำไว้เลย น้ำมันไม่ต้องเยอะ หมูเนี่ยโดยมากแล้ว ถ้าผัดกับอะไร ต้องไม่เกินเราๆ 70-80 กรัม แครอทคะน้าหอม ผัดให้มันสลด ตอนนี้ผมก็ใส่กระเทียมเข้าไปเลยครับ สิ่งสำคัญก็คือข้าวเราๆ180 กรัม ข้าวค้างคืนนะ แล้วท่านผู้ชมก็ตอกไข่เข้าไปเลย พอได้อย่างนี้แล้ว ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งพริกไทยขาวนะครับ ซีอิ๊วเสร็จเรียบร้อย ไม่มีอะไรมาก อะไรที่จะเอาไปผัดกับข้าวหรืออะไรต่างไอ้โปรตีนเนี่ยเหรอ เรา80 กรัม ตอนนี้หัวมาลายมี private sale ครั้งที่ 48 ลดสุดๆ 50% ที่ Zebra Shop ทั่วประเทศ ลดถึงวันที่ 7 กันยายน แคปหน้าจอติดโลโก้งาน แคปแล้วมาซื้อหัวมาลายที่ช็อป ยอดต้อง 555 ขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์จับฉลากของรางวัลนะครับ แล้วก็บอกเขาด้วยนะ ว่ามาจากช่องเชฟหมึกแดงด้วยนะครับ